เธอเข้ามาทักบอกอยากรู้จักอยากอยู่ใกล้ๆเธอตามมาเม้นกด love กด like ตั้งกดหัวใจ Oh why why ทำไมนะเธอคิดอะไรหรือเปล่านะก็ไม่รู้เลย So tell me now 'cause I just wanna know จริงๆจะไม่จำปิ๊งปิ๊งบางบางไว้ไม่ไหว วันไม่วันฉันเองยังเธอไม่รู้
รู้ไม่รักฉันไม่เอาทำจริงอย่ามาเกาที่จะไรไม่เสียเรื่องจริงใช่ไหม
บาบานาบาบานาไม่ต้องมาทำให้ข้าบาบานาบาบานาไม่ต้องมาชมคนมันได้บาบานาบาบานา
ยิ่งมองเธอมันยิ่งเขิน
บาบานาบาบานา
Let's team be my boy.
I really really wanna know ที่ DM มาคิดว่าเอาอะไรเธอชอบใช่ไหมเธอจะคิดถูกไม่ต้องพูดให้ลากยาวแค่กระซิบมาเบาๆโอเค I get what your next move but it should be my boo ฉันก็รู้เธอก็รู้แค่ approve แต่ฉันรู้อยู่ถ้าจะใกล้อยู่ไกลอย่าเต็มใจจะขึ้นมา Hurry up boy จริงๆจะไม่จางปิ๊งปิ๊งต้องให้รักไว้ไม่ไหววันไม่วันฉันเองยังเธอไม่รู้
รู้ไม่รักฉันไม่เอาทำจริงอย่ามาเกาที่จะไรไม่เสียเรื่องจริงใช่ไหม
บาบานาบาบานาไม่ต้องมาทำให้ข้าบาบานาบาบานาไม่ต้องมาชมคนมันได้บาบานาบาบานา
ยิ่งมองเธอมันยิ่งเขิน
บาบานาบาบานา
เลิกเล่นสักที be my boy.
ไม่ต้องมามัวเล่นเกมหลอกความรักอย่ามัวมายึกมายึกยักไม่ต้องมายั่วให้มากนัก baby
ถ้าคิดตรงกันก็อย่ามัวช้าหัวใจไม่รอเวลาถ้าเธอช้าก็ไม่ต้องคิด
บาบานาบาบานาไม่ต้องมาทำให้ข้าบาบานาบาบานาไม่ต้องมาชมคนมันได้บาบานาบาบานา
ยิ่งมองเธอมันยิ่งเขิน
บาบานาบาบานาเลิกเล่นสักที be my boy บานาบาบานาไม่ต้องมาทำให้ข้าบาบานาบาบานาไม่ต้องมาชมคนมันได้บาบานาบาบานา
ยิ่งมองเธอมันยิ่งเขิน
บาบานาบาบานา
เลิกเล่นสักที be my boy.
ค่ะสวัสดีค่ะทุกคน
มา
มา
สวัสดีค่ะ พวกเรา EYRA
ค่ะ สวัสดีค่ะ แก้ม EYRA ค่ะ
สวัสดีค่ะ ปอย EYRA ค่ะ
สวัสดีค่ะเนย EYRA ค่ะ
เย้ว้าวตื่นเต้นมากเพราะว่าที่นี่คือครั้งแรกเลยที่เรามาโชว์เนาะ
ใช่
ว้าคนเยอะเหมือนกันเนี่ย
เพลงที่จบเมื่อกี้นะคะ คือเพลง debut single ของพวกเรานะคะ ชื่อว่าเพลง
บานา
ใช่แล้วเพิ่งปล่อยมากี่เดือนนะ3-4 เดือน 5 เดือน
4 เดือน
3 เดือน
ประมาณโดยประมาณ
ประมาณนะคะ สามารถเข้าไปรับชมกันได้นะคะ ในสตรีมมิ่งทุกๆแพลตฟอร์มเลยนะคะ แล้วก็ดู MV ของพวกเราได้ที่ YouTube OGMe Entertainment นะคะ
และสำหรับใครที่อยากติดตามพวกเรา EYRA นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้ทางช่องทาง TikTok Instagram หรือว่า X ชื่อว่า eyra.ogme ค่ะ
สะกด eyra.ogme นะคะ สามารถแท็ก IG พวกเรามาได้นะคะ
ใช่ทุกคนพร้อมที่จะไปฟังเพลงต่อไปกันหรือยังเอ่ย พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ เอ้มี
เย้
ไปชมเพลงต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ ชื่อว่าเพลงอะไรคะ
ยืด ยืดไหมคะ ติดเล่นเกิน
เล่นมุกเล่นมุก
ติดเล่นเกิน ค่ะ
Let's go.
Oh baby alright โอ้ความรักเจ้าเอ๋ยยังไม่เคยจะเข้าใจ ความรู้สึกมันน้อยลงมาจากวันที่พูดไปคำนั้นที่เรียกว่าแฟนแรกๆอะไรก็ดูหอมไว้
ผ่านเวลาไปเท่าไรสิ่งในใจก็เริ่มจางความรู้สึกไม่เหมือนเดิมที่คนเดิมคือเสียงดังทุกครั้งที่เธอบอกกันสุดท้ายก็จบตรงที่เลิกลากันไปแล้ว
ฉันกับเธอไม่อยากเจออะไรแบบนั้นเพราะช่วงเวลาที่เรามีมันเป็นความฝันสองเรานั้นมองตา ต่างก็รู้คิดอะไร
แค่ได้อยู่ใกล้มือต่อกันมันยังคงลุ้นใจแต่ไม่รู้ใจต้องกลัวแต่อยากให้รู้คำนั้นที่ซ่อนเก็บไว้ แต่ต้องเตือนใจให้หยุด
เอาไว้ ตรงนี้ ได้ไหม ตรงที่เราไม่ทันได้บอกอะไรให้ใจ
ยังเป็นแรงหยุด เอาไว้ ตรงนี้ก็พอ อยากจะขอดูแลเธอให้นานๆจนวันที่แน่ใจ Hey Hey oh hey ไม่ต้องรีบมากมายไม่เอาไปให้ใครอยู่ที่เธอทั้งใจแต่ยังไม่พูดไปคำนั้นที่เธอรอฟังยังไงก็ยังคงเป็นของเธอ Everything I do is only you ไม่จำเป็นต้องพูดไปแต่จะทำให้ดูให้รู้ว่ารักแค่ไหนไม่ต้องมีคำจำกัดความสัมพันธ์ของเรา
มันคงจะดีถ้าเรามีความสุขแบบนี้หยุดช่วงเวลาตอนจากกันให้นานกว่านี้ชีวิตก็คงจะดี มีแต่ให้ไม่คาดหวัง
เวลาเดินเร็วยิ่งกว่าเอวและสมัยนี้ดูกันให้ชัวร์ไม่ต้องกลัวฉันจะไม่หนีให้ความรู้สึกดีๆอยู่กับเราไปแสนนานหยุด เอาไว้ ตรงนี้ได้ไหม ตรงที่เราไม่ทันได้บอกอะไรว่ารัก
เป็นแรง
หยุด เอาไว้ ตรงนี้ ก็พอ อยากจะขอดูแลเธอให้นานๆจนวันที่แน่ใจไม่รู้ว่าจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ถึงเมื่อไหร่ถ้าวันหนึ่งเธอไม่โอเคจะ say goodbye ก็เข้าใจที่สำคัญเรายังมีกันถึงเราไม่ได้เป็นอะไรคำว่ารักมันหนักทำไมเธอเลือกจะพูดมันออกไป Yeah.
It's not จะเป็นไปอาจจะไม่ชัดเจนความจริงก็จำไม่ว่าจะเบี่ยงเบนความรู้สึกที่ให้ไปไม่ว่าจะอิงเอไปช้าจะชัวร์ไม่กลัวจะเปลี่ยนเลนอ่ะเพราะฉะนั้นความรักเราสองให้มันยาวรู้สึกยังไม่บันบองบอกฉันไม่มาเขตไม่ขอเขตล้อปล่อยใจให้
หยุด เอาไว้ ตรงนี้ได้ไหม ตรงที่เราไม่ทันได้บอกอะไรว่ารักมากแค่ไหนหยุด เอาไว้ ตรงนี้ ก็พอ อยากจะขอดูแลแบบนี้เรื่อยไปให้ใจยังเต้นแรง
หายใจป๊า
Yeah
อ่ะ
เพลงเมื่อกี้ก็คือเพลงยืด ซึ่งเป็นบทเพลงที่อยู่ในค่ายของเราเหมือนกันเนาะ
ใครเคยได้ยินเพลงนี้มาก่อนไหมคะ
ค่อนข้างหลายปี
เยอะมาก เต็มไปหมด อ่า
อ่ะเราไปเพลงต่อไปกันเลยดีกว่า
ได้เลย เพลงต่อไปชื่อว่าเพลงลอยนะคะทุกคน ไปกันค่ะ เจอเธอ ใจไม่เคลื่อนไหว เข้ามาลาไหม เข้ามาพูดก็ไม่เจอ
ไม่เจอหัวใจของฉัน ก็คงเป็นเพราะเธอนั้นขโมยไปหวั่นไหวฉันก็เลยไปเอาคืน
เห็นเธอโสดใจฉันได้ข่าวพบกันเปล่าข่าวจะได้เปลี่ยนคิดเท่าไรถ้าจะลองเรียนวิชาความรัก
เพียงแค่มองมันก็ชอบร้องเพียงแค่มองมันก็ชอบรักก็ไม่อยากแค่มองอยากให้เธอลองสักที คบเธอคบเรา
ไม่ต้องไปมองใคร
ลองเอามือมาจับหัวใจ
ไม่ว่าทำไม
ที่ไม่ใช่เดินถอยแต่จะพาเธอลอยล่องลอยไปไกลแสนไกลคนที่รักเธออยู่นี่ไงไม่ต้องไปหาที่ไหนให้ใจไปเลย
ลงแล้วลงอีกไม่ไว้ใจจะเจอก็รักกันด้วยใจ เธอฮอตเธอจะไม่ว่าจะยังไงและจะทำไม ใจข้างในฉันคือไปอยากจะรู้ใจคิดยังไง ความคงไม่เสียหายอะไร ขอแค่นี้มันก็ไม่มากเกินไป
อย่าบอกให้รู้จะทำมันมาตั้งแต่แรกเจอและเชื่อกูเกิดตั้งแต่สักคำว่าน่ารักและไม่เจอเธอไม่รู้จะทำยังไงหัวใจของฉันมันไม่ไหวประจงไว้เลยดีในสัญญาว่าจะไม่นอกใจเลยฉันสาบานกับพระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ฉันนึกได้ไปอยู่สคิวกันไปหัวใจของฉันมันสุดสถานกันตามกันไปให้เธอทั้งใจเราคุยได้ไหมฟังจะเอาไว้จะได้กำไร
จะไม่เอาคืน
คบกันคบเราไม่ต้องไปมองใคร มือมาจากหัวใจ
ไม่ว่าจะแรง
ที่ไม่ใช่เดินถอยแต่จะพาเธอลอยล่องลอยไปไกลแสนไกลคนที่รักเธออยู่นี่ไงไม่ต้องไปหาที่ไหนให้ใจไปคบเธอก็คบเรา
ไม่ต้องไปมองใคร
ลองเอามือมาจากหัวใจ
ไม่ว่าจะแรง
ที่ไม่ใช่เดินถอยแต่จะพาเธอลอยล่องลอยไปไกลแสนไกลคนที่รักเธออยู่นี่ไงไม่ต้องไปหาที่ไหนให้ใจมา
Love
Your tonight, love your tonight, baby. Rock your tonight, rock your tonight, rock your tonight, baby, baby. เย้จบไปแล้วนะคะกับโชว์ของ EYRA